สวัสดีครับวันนี้ก็ตื่นมาแดงทั้งตลาดเลยนะครับ สาเหตุก็เนื่องจากนโยบายของทรัมป์ที่แกเพิ่งประกาศออกมาอีกแล้วนะครับ ว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าจากยุโรป 50% ก็เหมือนตอนแรกที่แกประกาศเรื่องขึ้นภาษีนำเข้าจากหลาย ๆ ประเทศนั่นแหละ ที่ทำให้ตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตมันร่วงลงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าตลาดมองว่าจะเกิดสงครามการค้าเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดหุ้นและตลาดคริปโตมันแย่ลงอยู่แล้วร่วงลงหนักพอสมควรสำหรับคืนที่ผ่านมานะครับทรัมป์เองก็เล่นไม่เลิกนะครับขู่ยุโรปว่าจะขึ้นภาษีนำเข้า 50% ซึ่งยุโรปปัจจุบันเก็บภาษีนำเข้าจากอเมริกาเนี่ยไม่ถึง 25% ของจำนวนสินค้าทั้งหมดที่นำเข้ามาด้วยซ้ำไปนะครับรวมถึงภาษีที่เก็บก็เฉลี่ยไม่ถึง 5% ด้วยนะครับอันนี้ไม่รู้ขู่ยุโรปทำไมเหมือนกันนะครับคือนอกจากนั้นเนี่ยยังเพิ่งขู่ทางบริษัท Apple ไปเรื่องภาษีที่จะเก็บจากสินค้า Apple ที่ผลิตทั้งจากจีนแล้วก็อินเดียที่นำเข้ามานะครับคือต้องการให้ Apple เนี่ยกลับมาผลิตสินค้าในอเมริกาเป็นหลักนะครับก็เหมือนวิดีโอที่จีนเขาทำแซวอเมริกานั่นแหละว่ามันคงยากที่มันจะเป็นไปได้นะครับอันนี้ทรัมป์เนี่ยเขาขู่ทิมคุกไปแล้วนะครับแล้วก็ยังขู่ทางมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดด้วยนะครับว่าจะไม่อนุญาตให้นักศึกษาต่างชาติเนี่ยเข้ามาเรียนที่ฮาร์วาร์ดนะครับเพราะว่าฮาร์วาร์ดเขามีปัญหาแก้เรื่องนักศึกษาต่างชาตินี่แหละคือถ้าทรัมป์ทำตรงๆคือห้ามตรงๆไม่ได้เนี่ยทรัมป์ก็อาจจะทำผ่านการไม่ให้วีซ่านักศึกษาเข้าประเทศนะครับคือนักศึกษาฮาร์วาร์ดที่จะต้องการเข้ามาเรียนที่ฮาร์วาร์ดนักศึกษาต่างชาติเนี่ยก็จะไม่ให้วีซ่ากับนักศึกษาต่างชาติเหล่านั้นนะครับคือเรื่องนี้คนไม่เห็นด้วยเยอะนะครับก็คงต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับคือทรัมป์เขาประกาศอะไรแล้วเขาก็เดินหน้าแน่นอนครับมันก็แปลกดีที่แกหาเรื่องไปทั่วนะครับนี่คือนึกไม่ถึงนะครับว่าจะมีอะไรหนักๆมาอีกแล้วก็ยังมีมาได้นะครับก็ยังเล่นงานทางยุโรปไปซะอีกนะครับไม่รู้จะมีจุดสิ้นสุดที่ไหนเหมือนกันที่ผมอยากจะบอกคือสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยมันมีผลเสียต่ออเมริกาค่อนข้างจะมากด้วยนะครับคือทำคนอื่นเขาเจ็บจริงแต่ตัวเองก็เจ็บจนอาจจะทนไม่ไหวก่อนด้วยซ้ำนะครับเห็นได้จากค่าเงินดอลลาร์ที่มันอ่อนลงนะครับ Dollar Index เนี่ย ทรุดลงต่ำกว่า100แล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะครับตลาดหุ้นอเมริกาเองก็เริ่มเสื่อมนะครับเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยก็ถอนการลงทุนในบริษัทอเมริกันถอนการเปิดบริษัทใหม่ๆเปิดบริษัทในอเมริกานะครับดอกเบี้ยพันธบัตรอเมริกาก็สูงขึ้นเนื่องจากความไม่มั่นใจในนโยบายการใช้หนี้ของสหรัฐนะครับรวมถึง credit rating ของอเมริกาก็โดนปรับลดลงทั้ง3บริษัท credit rating ใหญ่ๆเลยนะครับที่ปรับมาเป็น AA1 นะครับ AA บวก AA1 ราคาสิ่งของของกินต่างๆราคาเครื่องใช้ในประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นในอเมริกานะครับรวมถึงการเริ่มขาดแคลนสินค้าบางประเภทแล้วคือเรื่องของหนี้สาธารณะของอเมริกาเนี่ยมีปัญหาหนักหน่วงจริงนะครับคือมีช่องยูทูบเบอร์หลายช่องเลยนะครับของอเมริกาเนี่ยจำนวนมากเลยออกมาเล่นเรื่องนี้เพราะว่าน่าจะกลัวเรื่องปัญหาหนี้นะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อค่าเงินดอลลาร์อย่างหนักด้วย หนำซ้ำเนี่ยทางประธานาธิบดีทรัมป์เองก็ออกนโยบายกำแพงภาษีออกมา ซึ่งจะยิ่งทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยแย่ลง เพราะว่าทำให้ข้าวของเครื่องใช้ในประเทศเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ค่าเงินดอลลาร์นี่ก็จะร่วงหนักลงไปเรื่อยๆ หนำซ้ำข้าวของเครื่องใช้สินค้าในอเมริกาเนี่ยราคาสูงขึ้นจากกำแพงภาษีนะครับ แล้วก็ยังมีนโยบายลดการเก็บภาษีส่วนบุคคลด้วย ซึ่งภาษีส่วนนี้รัฐบาลเนี่ยจัดเก็บเป็นรายได้หลักๆของประเทศอเมริกาเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจัดเก็บรายได้ส่วนนี้ลดลงมากก็จะยิ่ง มีผลกระทบต่อการใช้คืนหนี้สาธารณะของอเมริกาเข้าไปอีกนะครับ คือแทนที่จะสามารถที่จะลดดอกเบี้ยอย่างที่ทรัมป์เขาต้องการให้เจอโรมพาวเวลเนี่ยประธานเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เพราะจะทำให้ต้นทุนทางการเงินมันลดลง อาจจะกู้เงินง่ายขึ้นตลาดหุ้นตลาดคริปโตก็ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากเงินต้นทุนถูกที่จะเข้าตลาด ก็กลายเป็นว่าต้องลุ้นว่าเฟดเนี่ยจำเป็นจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแทนหรือเปล่านะครับ เพราะก่อนหน้านี้ทางเจอโรมพาวเวลก็บอกแล้วว่ายังไม่ลดนะครับ ที่ยังไม่ลดดอกเบี้ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะรอขึ้นดอกเบี้ยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเงินเฟ้อหันหัวขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นหายนะของตลาดหุ้นและตลาดคริปโตหนักขึ้นไปอีกนะครับ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ปัญหาหนี้สาธารณะของอเมริกามันหนักหน่วงจริงนะครับหนี้ที่จะครบกำหนดก็เป็น 10 กว่าล้านล้านดอลลาร์นะครับที่จะต้องกู้เพิ่มโดยอาจจะต้องออกพันธบัตรใหม่สร้างหนี้ใหม่ ไม่งั้นก็อาจจะต้องพิมพ์แบงก์ใหม่นะครับเพื่อเข้ามา roll over หนี้เก่า คือถ้าเกิดว่าไม่อยากจะผิดนัดชำระหนี้นะครับก็ต้อง พิมพ์แบงก์เข้ามาช่วย roll over หนี้เก่ายูทูบเบอร์หลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าจะยังมีคนอยากจะเป็นเจ้าหนี้อเมริกาอยู่หรือเปล่านะครับในเมื่อลูกหนี้เนี่ยมีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับดอกเบี้ยที่จะต้องให้ก็จำเป็นจะต้องเพิ่มมากขึ้นไม่งั้นอาจจะไม่มีใครสนใจที่จะเสี่ยงเป็นเจ้าหนี้อเมริกาต่อนะครับเนื่องจากว่าค่าเงินอเมริกันเองก็มีแนวโน้มอ่อนลงเรื่อยๆนะครับ Dollar Index ที่ลดลงกว่า100ที่บอกไปแล้วมีท่าทีที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะสาเหตุด้านเศรษฐกิจที่ได้บอกไปแล้วนะครับหลายคนบอกว่านี่คือกระบวนการ de-dollarization นั่นเองนะครับที่อเมริกาประสบอยู่เนี่ยแต่ปัจจัยหลักๆก็มาจากตัวอเมริกาเองนะครับที่พิมพ์แบงก์ออกมาเอาเงินอัดฉีดเข้าเศรษฐกิจในช่วงฟองสบู่แตกแล้วก็ช่วงโรคระบาดที่ผ่านมานะครับทำให้หนี้สาธารณะพุ่งขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ต้องขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับเพื่อลดเงินเฟ้อที่เกิดจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่อเมริกาอัดฉีดในช่วงที่ผ่านมา หากแนวโน้มด้านการเงินของอเมริกายังเป็นแบบนี้อยู่นะครับดอกเบี้ยพันธบัตรก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากความไม่มั่นใจในเศรษฐกิจแล้วก็ค่าเงินสหรัฐเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ภาระการใช้หนี้คืนเจ้าหนี้ของอเมริกาเนี่ยหนักยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งต้องพิมพ์แบงก์ออกมาใช้หนี้เดิมมากยิ่งขึ้นยิ่งจะทำให้ อเมริกาเนี่ยมีหนี้สาธารณะที่มากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะเป็น debt spiral แบบนี้ไปนะครับเร่งการล่มจมของเศรษฐกิจอเมริกาแล้วก็ค่าเงินอเมริกา เห็นได้จากราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเวลาค่าเงินอเมริกาเนี่ยมันแย่ลง คนที่ต้องถือเงินอเมริกาไว้ก็มีแนวโน้มอ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับก็จะโยกเอาเงินพวกเนี้ยที่ถืออยู่เนี่ยเอาไปลงในทองคำหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆ ที่ดูว่าจะมีแนวโน้มที่ดีกว่านะครับหรือแม้กระทั่งเอาเงินไปลงในบิตคอยน์อาจจะดีกว่า ก็ล่าสุดอย่างที่เห็นนะราคาบิตคอยน์ก็พุ่งสูงขึ้นไปเกิน 110,000 เหรียญต่อ1บิตคอยน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับแนวโน้มที่พูดถึงกันก็คือทางเจอโรมพาเวลสุดท้ายอาจจะต้องเปิดแท่นพิมพ์แบงก์ออกมาเพื่ออัดฉีดไอ้ liquidity เข้าระบบนะครับ ไม่งั้นเงินจะไม่พอใช้หนี้สาธารณะแน่นอน อันนี้ยังไม่รวมถึงวิดีโอเกี่ยวกับเศรษฐกิจในอเมริกาเองนะครับ ที่มีการปิดวอลมาร์ทไปหลายสาขาในเดือนนี้นะครับ แล้วก็มีข่าวของกินของใช้ขาดตลาดเนี่ย รวมถึงราคาสินค้าที่แพงมากขึ้นนะครับ มีช่องยูทูบเบอร์คนไทยในอเมริกานะครับ ก็ผมก็ตามอยู่ก็ออกมาทำวิดีโอเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ว่าสินค้าราคาสูงขึ้นรวมถึง shelf วางสินค้าหลายๆ shelf เนี่ยก็ของขาดตลาดนะครับ ส่วนตัวผมเลยคิดไม่ออกว่าราคาของคริปโตจะไปทางไหนเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันแย่นะครับ เศรษฐกิจอเมริกามันแย่ หรือว่าเศรษฐกิจทั่วโลกมันแย่เนี่ย คนคงไม่เอาเงินมาลงในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตนะครับ อาจจะไม่เหมือนในช่วงที่เงินต้นทุนมันถูกๆอะช่วงก่อนที่ แทบจะดอกเบี้ยแทบจะศูนย์เนี่ยของอเมริกา เงินก็เลยเข้าตลาดหุ้นตลาดคริปโตนะครับตลาดเสี่ยงต่างๆ แต่ตอนนี้มันต่างกันนะครับ ตอนนี้คือดอกเบี้ยมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ซึ่งก็จะทำให้เงินมันไหลออกจากตลาดคริปโตนะครับ ตลาดคริปโตก็จะมีแนวโน้มที่แย่ลง แต่ปัจจัยที่ทำให้ราคาบิตคอยน์ยังเพิ่มขึ้นได้ก็เนื่องจากเงินมันอาจจะไม่รู้จะไปไหนนะครับ นอกจากทองคำก็เลยเอาเงินมาลงในบิตคอยน์เนื่องจากว่าบิตคอยน์มันก็เหมือนเป็น digital gold นะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆก็คงต้องดูกันว่ามีความเสี่ยงกว่าบิตคอยน์ก็น่าจะแล้วแต่ว่าเหรียญไหนน่าสนใจดึงดูดนักลงทุนหรือว่าแม้กระทั่งนักเสี่ยงดวงด้วยนะครับ ค่าเงินบาทเองวันนี้อยู่ที่ 32.5 บาทนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอน 33 บาทว่าหนักแล้วนะครับ ตอนนี้ 32.5 บาทเนี่ย เวลาคนที่จะต้องส่งออกนี่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ ได้เงินกลับมาน้อย ในวิดีโอก่อนเนี่ยผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าอเมริกามีปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะแล้วก็ปัญหาเรื่องค่าเงินหนักมากแล้วนะครับ ทางญี่ปุ่นเองเนี่ยมีหนี้สาธารณะต่อ GDP เกิน 250% ก็มีปัญหาที่ดูว่าจะหนักกว่า แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมลืมเล่าไปนะครับว่าดอกเบี้ยพันธบัตรระยะยาวของญี่ปุ่นเนี่ยได้ขึ้นไปสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สาเหตุก็เหมือนกับของอเมริกาที่ผมอธิบายไปนั่นแหละ เนื่องจากว่าหนี้สาธารณะต่อ GDP ญี่ปุ่นมันแย่กว่าอเมริกาถึงเท่าตัวเลยนะครับดอกเบี้ยพันธบัตรระยะยาวที่เพิ่มสูงขึ้นของญี่ปุ่นเนี่ยก็เพราะความน่าสนใจความน่าดึงดูดของพันธบัตรญี่ปุ่นเนี่ยลดลง การให้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นก็เพื่อดึงดูดนักลงทุนให้กลับมาซื้อพันธบัตรนะครับ แต่ว่าจะมีนักลงทุนที่สนใจที่อยากจะเป็นเจ้าหนี้ญี่ปุ่นต่อหรือเปล่าก็คงต้องมาดูกัน รวมถึงรัฐบาลญี่ปุ่นเองเนี่ยจะจัดการกับหนี้สาธารณะที่พอกขึ้นเรื่อยๆยังไงกันนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยนายกญี่ปุ่นเองก็บอกแล้วนะครับว่าไม่อยากจะเอาเงินจากหนี้ใหม่ไปโปะหนี้เก่านะครับ ยิ่งการขึ้นดอกเบี้ยด้วยแล้วเนี่ยยิ่งทำให้ดอกเบี้ยหนี้ที่กู้มาจากพันธบัตรเนี่ยยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็มันจะเป็นวังวนแบบนี้ ไว้มีข่าวความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งกันอีกทีนะครับ คือผมตามข่าวญี่ปุ่นเยอะมากเพราะว่าเคยไปอยู่ญี่ปุ่นหลายปีเหมือนกัน ตอนนี้ญี่ปุ่นย่ำแย่จริงๆนะครับ แต่ข่าวเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ดังเท่ากับข่าวราคาข้าวญี่ปุ่นที่เพิ่มขึ้น 3 เท่าตัวนะครับ รัฐบาลเนี่ยถึงขั้นต้องเอาสต็อกข้าวของรัฐบาลเนี่ยเอาออกมาปล่อยขายเพื่อช่วยดึงราคาลงมานะครับ แต่ราคาก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ จนเมื่อวานนี้เองเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงข้าวของญี่ปุ่นก็ลาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คนใหม่ที่เข้ามารัฐมนตรีคนใหม่ที่เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยเป็นลูกชายของนายกคนเก่าญี่ปุ่นนะโคอิซุมินะครับ ก็คงต้องมาดูกันนะครับว่าจะแก้ปัญหาได้ไหมนะครับ เพราะว่านายกญี่ปุ่นเองก็บอกไปแล้วนะครับว่าถ้ายังทำอะไรกับราคาไม่ได้ยังกดราคาข้าวลงมาต่ำกว่า 4,000 เยนไม่ได้ก็จะขอรับผิดชอบนะครับ ซึ่งก็น่าจะแปลว่าลาออกนะครับ แต่เรื่องราวมันใหญ่โตมากนะครับ เรื่องข้าวของญี่ปุ่นตอนนี้ ส่วนข่าว XRP ก็มีนะครับ 2-3 ข่าวอยู่ก็ทาง Straits X เนี่ยเปิดตัว Stablecoin สกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์บนเครือข่าย XRP Ledger นะครับ Straits X เนี่ยเป็นบริษัทผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานคริปโต ได้ประกาศเปิดตัวเหรียญ XSGD นะครับ ซึ่งเป็น Stablecoin ที่ตรึงกับเงินดอลลาร์สิงคโปร์นั่นแหละ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ บนเครือข่าย XRP Ledger ความร่วมมือของ XRP Ledger กับทาง Straits X ครั้งนี้เนี่ยสนับสนุนความมุ่งมั่นของทั้งสองบริษัทนะครับในการส่งมอบสินทรัพย์ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแล ซึ่งสามารถพลิกโฉมการชำระเงินข้ามประเทศ แล้วก็ปลดล็อกมูลค่าให้กับทางสถาบันทางการเงิน พูดง่ายๆคือการโอนเงินที่เป็นสกุลเงินสิงคโปร์ดอลลาร์เนี่ยข้ามประเทศโดยผ่านทางบล็อกเชนแทนที่จะเป็นระบบ SWIFT ธรรมดานะครับ ซึ่งนอกจากประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังใช้เวลาน้อยมากๆเทียบกับ SWIFT ที่ใช้เวลา 3-7 วันนะครับ การขยายมาสู่เครือข่าย XRP Ledger จะช่วยให้นักพัฒนาสินทรัพย์ดิจิทัลบริษัท FinTech แล้วก็สถาบันทางการเงินต่างๆ สามารถใช้ XSGD เนี่ยเพื่อทำธุรกรรมข้ามประเทศ แล้วก็ชำระเงินบนบล็อกเชนได้ง่ายขึ้นนะครับ StraitsX เนี่ยเป็นสถาบันทางการชำระเงินรายใหญ่ที่ได้รับอนุญาตจากธนาคารกลางสิงคโปร์นะครับได้ออก XSGD มาตั้งแต่ปี 2020 โดยเหรียญ Stablecoin นี้ถูกตรึงมูลค่าไว้ที่ 1 ต่อ 1 กับเงินดอลลาร์สิงคโปร์ และมีเงินสำรองเต็มจำนวนเก็บไว้ที่ธนาคาร DBS Bank แล้วก็ Standard Chartered นะครับ ปัจจุบัน XSGD มีจำนวนเหรียญหมุนเวียนรวมกว่า 14.12 ล้านโทเค็น มีจำนวนธุรกรรมบนบล็อกเชนเกิน 8,000 ล้านรายการนะครับ นอกจากนี้เนี่ย XSGD ยังสามารถใช้งานได้บนเครือข่ายอื่นๆหลายอย่างเช่น Arbitrum นะครับ Avalanche แล้วก็ Ethereum Polygon Hedera Zilliqa นะครับ อีกข่าวก็รัฐบาลดูไบได้ออกสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเป็นทางการแล้วผ่าน XRP Ledger นะครับ โดยตรงเลย อันนี้ข่าวใหญ่เหมือนกัน ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญในแวดวงสร้างโทเค็นสำหรับอสังหาริมทรัพย์ การพัฒนาครั้งสำคัญนี้ได้รับการเปิดเผยโดย XRPL Commons นะครับผ่านบัญชี X อย่างเป็นทางการ ซึ่งเน้นย้ำถึงบทบาทที่เพิ่มมากขึ้นของเทคโนโลยี XRPL นะครับในการขับเคลื่อน Real World Asset ใน โลกแห่งความเป็นจริงนั่นเองนะครับ สิ่งที่ได้รับการสนับสนุนผ่านผู้ออกหลักทรัพย์ในพื้นที่ที่มีใบอนุญาตในดูไบเนี่ยทำให้สินทรัพย์ของรัฐบาลโดยเฉพาะที่เชื่อมโยงอสังหาริมทรัพย์ สามารถแปลงเป็นโทเค็นแล้วก็โอนไปยังเชนโดยตรง โดยใช้โครงสร้างพื้นฐานที่รวดเร็วปลอดภัย แล้วก็ค่าใช้จ่ายถูกนะครับของ XRPL กระบวนการทำธุรกรรมไม่เพียงแต่เพิ่มความโปร่งใส แล้วก็การสามารถที่จะตรวจสอบความเป็นเจ้าของได้ แต่ก็ยังนำไปสู่การลดต้นทุนการดำเนินงานอย่างมีนัยสำคัญนะครับ โดยค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมเนี่ยลดลงถึง 50% ซึ่งถือเป็นกรณีแรก ๆ ที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยได้นำ XRPL มาใช้ในการออกสินทรัพย์ในโลกแห่งความเป็นจริงในระดับขนาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งตอกย้ำความเป็นผู้นำของดูไบในกระแสการนำบล็อกเชนมาใช้ในระดับโลก อีกข่าวหนึ่งก็ทีมงานสุยนะครับกับ Cetus เนี่ยได้ยืนยันว่ากำลังร่วมมือกันฟื้นฟูสถานการณ์หลังจากที่ ถูกโจมตีนะครับ โดยมีการยืนยันว่าไอ้160 ล้านเหรียญดอลลาร์เนี่ยที่ถูกแช่แข็งสามารถกู้คืนได้แล้วก็คืนให้กับทาง Cetus LP นะครับ ขณะที่ทีมงานกำลังทำงานเพื่อกู้คืนยอดที่เหลือยังเหลืออีก 60 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับ ข่าวดีก็คือทางเครือข่ายสุยเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีนะครับ ส่วน Cetus ได้แก้ไขช่องโหว่และได้เริ่มเปิดการใช้งานซื้อขายอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว แต่ผลกระทบต่อราคาของสุยก็อย่างที่เห็นนะครับ ราคาขึ้นอยู่ดีๆนะ 4.2 ได้มั้ง แล้วก็ร่วงต่ำลงมา ตอนนี้ต่ำมากว่าที่เดิมอีกแล้วนะครับ เอาว่าสาวกสุยก็คงต้องรอตามข่าวกันดีๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมจะให้แนวโน้ม XRP ราคา XRP ตามความคิดเห็นของผมเองนะครับ อันนี้ผิดถูกผมไม่รับผิดชอบนะครับ เพราะว่าผมเองก็เดาผิดประจำอยู่แล้ว ไม่งั้นคงรวยไปแล้วนะครับ เอาเท่าที่ฟังมาก็แล้วกันนะครับ ประมวลผลเอาเอง ผมคิดว่าราคา XRP อาจจะลงไปแตะแถวๆ2เหรียญก่อน ก่อนที่จะเด้งขึ้นไปที่ 3 เหรียญนะครับ ได้น่าจะภายในปลายเดือนหน้านะครับ หรือว่าอย่างช้าก็ต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เรื่องราคา XRP ก็ขึ้นกับ ETF ที่ทาง SEC เขาจะอนุมัติรวมถึงที่ทาง BlackRock เนี่ยจะยื่นขอออก XRP ETF คือถ้าเกิด BlackRock ยื่นมาไหร่ราคาพุ่งแน่นะครับ อันนี้ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจ แต่หลายคนก็บอกว่า BlackRock เขารู้จังหวะดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเมื่อไหร่ควรจะยื่น เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ย SEC ก็ปฏิเสธ ซึ่งจริงๆก็คือเลื่อนการอนุมัติ XRP ETF อย่างของ Treasury Shares เนี่ยที่ทาง SEC เขาเลื่อนออกไปนะครับ อันนี้คือทาง BlackRock เขาอาจจะรู้ดีอยู่แล้ว หรือจริงๆอาจจะเป็นคนบงการอยู่ด้วยซ้ำไป คือยังไม่ให้อนุมัติทาง XRP ETF นะครับ อาจจะรอจังหวะยื่นอยู่ เพราะว่ายื่นไปตอนนี้ยังไงก็ไม่ได้รับอนุมัติอยู่ดีนะครับ เรื่องนี้ก็คือเรื่องหนึ่งที่จะทำให้ราคา XRP ขึ้นได้นะครับ ส่วนเรื่องคดีความเนี่ย คือเรื่องคดีความเนี่ยจะจบได้อย่างสมบูรณ์กับ SEC ก็ดูเหมือนอาจจะไม่ค่อยจะมีผลต่อราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ อย่างข่าวที่เพิ่งออกมาเนี่ยเรื่องยอมคดีความกันก็ไม่ได้เห็นว่าจะมีผลต่อราคา XRP เท่าไหร่เลยนะครับ เอาว่าเรื่องราคาเนี่ยเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ รอกันมาได้ 4 ปีกว่าราคาขึ้นไปแล้ว 4 เท่า ก็รอต่ออีกหน่อยก็น่าจะรอกันไหวนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ ใครอยากจะเม้นอยากจะคุยอะไรก็เชิญได้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน ขอให้เป็นวันหยุดที่ดีสำหรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ